ให้บอกเอามากวน
กินแล้วแยกกัน
แยกเลยแยกเลย
จังไดนอนกินดีแท้
หุ่นกับว่าคุณยืนกินบ่ได้
เอาไปเลยเอาไปเลยอีโม่
<laughs> สูงแห้งสูงแห้ง สูงร้อยเท่าไหร่สองร้อยเมตรติ ท่านี้ต้องขยายว่าซั่น เหยียบกะละมัง
ให้เด็กน้อยอยู่ผู้เดียว
เร็วๆๆแม่อู้ฝนมาแล้วแม่โม่นี่เร็วๆๆเอาไปโม่ไปแล้วก็ เอาบ้าน เดี๋ยวหยาไปไว้หยาไปไว้ละติข้างบน
พร้อมกันนี่ละโอ้ยเอาสดมันยาก ยากยาก ยาก
ปูดปูดแม่โม่เอาตีเลยตีเลยเออเอาเอา ย่องนี่แม่โม่ตีลูกชายคน <laughs> หุ่นหุ่นเร็วเร็วแม่โม่เริ่มไหวตูดเร็ว ตีเลยเอาตีเลย
ลุกขึ้นแยกกัน ต้องบอกดอกลูกลุกขึ้น
ไปเลยโม่ไป
แม่แม่โม่เอาตีนเคลียร์หนีหนีหนีมาตอน
โม่นี้ เออ ดูดูได้เนาะดูนี่เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาแนวหลอกกัน สามขวบแล้วเด้อสามขวบแล้วเด้ออ้วน เดี๋ยวนะคะจะมอบพวงมาลัยของแม่โมนะคะ
มามามา
เนื่องด้วยวันแม่ย้อนหลังนะคะ
มาพี่โมมามา โอ้ย ที่นี่นะ ไปก่อน นั่ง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  โอ้ย
มาพี่มาพี่มาพี่อะไรมาที่พักก่อน
เอา เอาเอา
มานี่มานี่มานี่
มามามาถอย นี่เดี๋ยวมันเอานี่
มาพี่มาพี่
เอา เดี๋ยวอันนี้ก็เอาเอา เอา
เอาเอาเอา เอา
เอา นี่ ทำยังไง
มาพี่มาพี่แม่โม่พี่ มาพี่มาพี่พี่ถอยมา
เอามา เอา
ถอยมาเอาโม่บอกมาได้เห็นคุณแม่เร็วกลมงามกลมงาม
เก็บ เก็บเก็บเอา
ย่อลงย่อลง
เก็บสามแล้วขอบคุณแม่แล้วสามลง
นะคะขอบคุณนะครับนะโมเมโมเคาะหัวเด็กหน่อยเนี่ยนี่เว้ายากแท้เจ้าเว้ายากเด้อเว้าง่ายๆครับผ
ครับ แม่เก็บ เก็บ เก็บ เอาเอาเก็บ
มให้อยู่ดีมีแห้ง
ลุกขึ้น
อย่าเว้ายากเด้อเมโมว่า โมเป็นคนเก่งนะครับ
กลับก่อน
มอบให้แล้วนะคะคะแนนย้อนหลังวันแม่ของแม่เจี๊ยบนะคะ
เอา
จำนวนหนึ่งพันคะแนนนะคะ แล้วก็โอ้ย ของน้ำโมค่ะหนึ่งแม่เจี๊ยบให้ ห้าพันคะแนนนะคะหนึ่ง เอาหอบแบบนี้เลยค่ะว่าเดี๋ยวเป็นพวกมาไล่ได้จากขอให้แม่เจี๊ยบสุขภาพแข็งแรงนะคะ
เอาเนาะเอาดิ
การเงินการงานเจริญรุ่งเรืองค่ะ
อ่ะเก็บ เก็บ
ขอบคุณครับก็เร็วครับก็รัอ
คร บ ครับขอบคุณคร
ครัับ
บ
ดีมีแห้งค่ะ ขอบคุณนะคะแม่เจี๊ยบสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆจ้า
ขอบคุณครับ เอาครับผม
เมืองในค่ะ ลูกไส้ได้ไผค่ะนี่ อ่ะ นางตาเพิ่นนี่ เดี๋ยวปล่อยให้นางเล่นกับลูกสักแป๊บหนึ่งนะคะนี่ เจียบองกะจีนจ้าว่าซั่น เอา เอ้ยเนี่ยเมืองตาเพิ่นบ่เป็นตาดื้อจักหน่อยค่ะนี่ ยายขาวไปใส่ ไปตัดใส่
แล้วอย่างมาปลูกนะ ไปแล้ว เป็นยังตัวเจ้า เออ
สวัสดีค่ะ คุณแม่หนูนา
รอนะรอรอเครื่องมั่ว
หิวแล้วหิวแล้ว
ไปแม่แม่ง
แม่โมห่วงนะคะ ห่วงลูกชายอยู่แต่ว่าแบบ บ่เหมือนก่อนค่ะนี่ แต่เวลาอยู่กับลูกเล่นอีกแบบนะคะนี่ อ้วนเหมือนแม่มาก เอานอนลงนอนลงนอนลง โอ้ดูเขาดมลูกชายหอมลูกชายเขานะคะนี่ แม่จ๋าว่าสัน เอ้า <laughs> โอ้ยเบิ่งเนี่ยค่ะหนูก็บ่เคยเห็นจักเทื่อแม่กับลูกแม่ค่ะนี่ โอ้ย ตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยค่ะนี่ แม่โมกับลูกชายยังไม่ลืมนะคะนี่ <laughs> สิขึ้นแม่ให้ได้เหมือนตอนหน่อยๆเลยค่ะนี่ เหมือนจะเหมือนตอนเด็กเลยนะคะนี่โซ่ตึงโซ่ตึงแม่โมไปนอนเนี่ย มาขึ้นหลังขึ้นหลังสงสัยจะบอกลูกชายแล้วค่ะนี่ว่าให้ขี่หลังขี่หลังลูกชาย ว้าน โซ่ตึงค่ะขางหนึ่ง ถ้าไม่งั้นขี่หลังแล้ว เดี๋ยวก็นอนให้ลูกขี่แต่ด้วย โอ้ย เป็นแม่ที่แสนดีมากๆเลยค่ะบ่เคยตีแม่ตีลูกเลยค่ะนี่ มึงมึง อ้วนเหมือนแม่ทุกทุกสัดส่วนนะคะนี่ เล่นตั้งแต่เด็กก็เล่นเหมือนเดิมนะคะอ้วน ว่าแม่นางเอาแต่ใจลูกชายนะคะนี่ มันหมานเด้อแม่โม่คนสวยขอให้แม่มันหมานกันนะคะวันนี้
เป็นน้ำยาบ่เนี่ย
ท่านได้เฮ็ดเลย
ชื่อว่า
ไปซื้อมาโหลด
ชื่อจะได้ค่อยไปทำความสะอาด
นั่นแหละก็จังค่อยมา มันต้มไม่ยากเด้ล่ะ
เออเดี๋ยวไปเฮ็ดอันทำความสะอาดก่อนค่อยไปซื้อ คนจะหูชื่อติบัด
ซื้อแต่ปลาทูกับ หัวจิงแข้ง
ฮะ
หัวจิงแข้งแค่นั้นเอง
หัวหยัง
หัวจิงแข้งเฮ็ดน้ำยาลาวบ่
บ่แล้วกินน้ำยาลาวบ่
คือมัน ศาลาเคยเท่า
มาแล้วมาแล้ว
กันศาลาอ่อนไอ้ตรงตับกระแตอ่อนแน่ อ่อนเป็น ไอ้เทโดที่อังปลา
ครูตื่นแล้วอาจารย์
มันเอา ช่วยทุกแข็งแรงแข็งแรงที่ช่วยกันเอาดันหนึ่งดันแล้วก็ ต่างอ่อนตรงตับกระแตอ่อนแน่
โดยแท้พ่อก็เหนือแม่ก็เหนือ
ให้ตรงนั้นเราเคยเท่า
ครูเปิดออเดอร์ละตี
ไอ้เทโดที่ดุย
สิได้ออก
ดาวขัง
ไลฟ์ <laughs> ยังเลยค่ะนี่เมืองค่ะนมเมโม
มันเอาคือก็แล้วก็ปอเลยเด้อตอนเราปอเลยแปดนาฬิกาสิบห้านาทีแล้ว
ทองสาวนี่อาจสิบ่ปานใดไหมคะนี่ ท้องสองนะคะนี่โอ้ยถือตีน
คือแค่ไว้ไว้ก็คือน้องไอ้กระเต้าเป็นมาเอิญกระเต้า แล้วก็ยาอ่อนที่โดยบันเน
มึงสิไปกินแต่อื้อแม่ให้ได้ค่ะนี่
ตะพันสมัยนะ
โอ้นะโมตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยนะคะนี่
ปอกระแตปอสำเร็จ กระแตสำเร็จสลาก็ ปอกปอกดอกปอกดอกจะก็ยันในตัว
เขาส่งสัญญาณบอกว่ารักแม่นะคะนี่
ไป จนจับที่พอบอก
รักแม่ของเขามากเลยนี่อึ
ดอกอันนี้ก็สะอาดสะอาดนะตั้งดูแลที่ดอกวันที่ห้า
ไม่ได้กินนานแล้วนะคะนี่ เหมือนเป็นยาวิเศษนะคะนี่
วันที่ได้เกิดก็ สะอาดตัว
เหมือนจะเป็นยาวิเศษ
อาศัยมมังสุนัขเออเนี่ยจุดานะแล้วจุดื้อ
ชนิดหนึ่งนะคะ
เอ๊ะกองเลยต้นนา แม่บันหมอละชี้แจง
บ่ได้ห่วงแม่เลยค่ะตอนนี้
เกิดมักฟังเสียงปอกดอกอันนี้ก็สนะอึ มุตีสะอาดสะอาดนะ
มันมันสิแปลอีกบ่ย่อมบ่ย่อม
ก็จะมาเจียงมองในหรือจะกลางแต่ง
มาพี่มาพี่อ้วนอ้วนอ้วน
เจียงมันเอาไปแน่เราก็จุกลางจุกรอบจุมวยจากเราก็จุมาจุเปลอเราก็มีจอย
กินอือพี่อาม <laughs> จ้ะถ้านางรักเชือกไหนนางกะจ้อจะกินอึเขานะคะนี่
เกิด สติกับสมอง
อย่างของแม่โมนี้ล้วงล้วงเลยนะคะนี่
จอยก็นอนเออนอนก็จุกลางดอกอ่อนมมังปอก อ่ะ